สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้มาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชและทำข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผมวันนี้หัวข้อของเรานะครับเกี่ยวกับแม็คอัลลิสเตอร์นะต้องบอกว่าเป็นว่าที่นักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลนะเพราะว่าดูจากทิศทางตอนนี้แล้วก็โอ้โหไม่น่าพลาดนะครับเหลือเพียงแค่รอเซ็นสัญญาขั้นสุดท้ายแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง
อืม ครับ
หรือตอนที่รายการนี้ออนไปอาจจะชูเสื้อแล้วก็ได้
อ่า ใช่นะครับเรามาเจาะกันครับว่าแม็คอัลลิสเตอร์เนี่ยนะที่ก็จะถูกนับว่าเป็นการเสริมทัพดีลแรกของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์เขาจะเข้ามาช่วยเติมเต็มด้านไหนบ้าง
ใช่
อือฮึ
แล้วเพียงพอหรือยังลิเวอร์พูลเนี่ยแม็คอัลลิสเตอร์คนเดียวจะพอไหม
ครับ
เออนะครับเป็นคำถามที่เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนอย่าลืมเติมความสดชื่นนะครับ
อืม วันนี้ขอคำว่าแม็กอะไรเล่าจะเท่าแม็คอัลลิสเตอร์
ขอคำว่า
เอ
แม็กอะไรเล่าจะเท่าแม็คอลิสเตอร์
อ
อืม
สุดยอดนี่สดชื่นนะครับแล้วก็ขอฝาก K-Bank ครับจากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับผม
ครับผม
อ่ะมาเริ่มเข้าสู่หัวข้อของเรากันเลยนะก่อนอื่นเนี่ยเราไปเกริ่นนำกันก่อนนะครับว่าจนถึงตอนนี้ในเวลาที่เราถ่ายรายการนะตอนนี้เนี่ยบ่ายสอง
อืม
นะครับอย่างที่ปีเตอร์โบ๊ทบอกว่าเดี๋ยวพอรายการ on air ช่วงห้าโมงเย็นเนี่ยอาจจะ official ไปแล้ว
ครับ
นะครับถึงขั้นตอนของการตรวจร่างกายผ่านไปแล้วมีภาพหลุดออกมาด้วย
อืม ครับ ใช่
ใช่ไหมที่แบบถ่ายไปตรวจร่างกายนะครับมีเงินนะจ่ายตามเงื่อนไขการปล่อยตัวให้กับไบรตันไปแล้วหลายสื่อเนี่ยเขาคาดว่าอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์แต่อันนี้เรายังไม่ชัวร์ว่าเป็นค่าตัวเท่านี้เลยหรือเป็นเงินต้นแล้วบวก
อืม
add-on อีกหรือเปล่า
อืม
นะเดี๋ยวรอ confirm นะครับตอนนี้เหลือแค่เรื่องของสัญญาเรื่องของเอกสารที่อาจจะอาจจะยังไม่ลุล่วงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้แล้วก็น่าจะมีการเปิดตัวชูเสื้อในลำดับต่อไป
อืม
ดังนั้นไม่น่ามีอะไรพลาดแล้วนะครับวันนี้เราจะมาลงลึกกันคือบางคนเนี่ยก็อาจจะเพิ่งมาทำความรู้จักในตอนที่เขามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมหรือว่าเห็นเขาในฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินา
ครับ
ครับ
เพราะว่านี่คือตัวแปรสำคัญที่ช่วยให้อาร์เจนตินาเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกได้
ครับ
แล้วก็เพิ่งมาตามดูฟอร์มเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าเขาสไตล์แบบไหนเหมาะการเล่นกับลิเวอร์พูลในลักษณะแบบใด
ใช่ อืม
ไปดูสไตล์การเล่นของแม็คอัลลิสเตอร์หน่อยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงเจ้าตัวเนี่ยเขาเคยพูดกับสื่อสกายสปอร์ตเอาไว้เองเมื่อเดือนมกราคม
ครับ
บอกว่าผมเนี่ยชอบที่จะแบบเล่นเชื่อมบอล ผมโตมากับการเล่นเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดโค้ชจับไปเล่นตำแหน่งอื่นเนี่ย ผมเล่นได้หมดแหละ มิดฟิลด์เบอร์หกก็เล่นได้ มิดฟิลด์เบอร์แปดก็เล่นได้
อืม
นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์เสริมเอาไว้ด้วยว่าตอนที่มาอยู่กับไบรตันใหม่ๆ ตอนนั้นกุนซือเป็นแกรมพอตเตอร์ เขาก็งงนะว่าจากผู้เล่นเบอร์สิบอยู่ดีๆพอตเตอร์ให้ปรับลงมาเป็นเบอร์แปดแล้วก็ถอยมาเป็นเบอร์หก ซึ่งจุดประเด็นสำคัญก็คือตอนนั้นนะพอตเตอร์อยากจะเสริมเรื่องของสภาพร่างกาย
อืม
ให้แม็คคาลิสเตอร์ฟิตมากยิ่งขึ้น วิ่งมากยิ่งขึ้น มีความเป็นพึ่งงานมากยิ่งขึ้น ก็เลยสามารถเล่นได้ครบเครื่องเลยไม่ว่าจะเล่นเป็นเบอร์สิบ
ครับ
เบอร์หก เบอร์แปด แต่พละกำลังตัวเองดีขึ้น
อืม
ใช่
ร่างกายเหมาะกับพรีเมียร์ลีกมากขึ้น ไม่ได้หมดแรงง่ายๆเนี่ยยิ่งทำให้เขามีความครบเครื่องมากกว่าเก่า ส่วนอดัมลาลาน่าเพื่อนร่วมทีมไบรตันก็เคยให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนมกราคมครับหลังจากที่แม็คคาลิสเตอร์ได้แชมป์โลก บอกว่านี่คือผู้เล่นที่เกิดมาเพื่อเล่นฟุตบอลจริงๆ ไม่มีความเห็นแก่ตัว เราได้เห็นในบอลโลกเขาค่อยๆโชว์ของพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ยึดตัวจริง และได้เล่นกับลีโอเนลเมสซี่ โดยเล่นในบทบาทเหมือนเป็นกระจกของลีโอเนลเมสซี่ เชื่อมบอลเซนทันกัน เขาอาจจะไม่ได้แข็งแรงที่สุด ไม่ได้เร็วที่สุด แต่แม็คคาลิสเตอร์เล่นบอลด้วยสมอง เป็นผู้เล่นในประเภทเดียวกับลูก้าโมดริชที่อ่านเกมเหนือกว่าคนอื่นไปไกล ดังนั้นครับท่านผู้ชม เมื่อดูจากคำสัมภาษณ์ของเจ้าตัวแล้วก็อดัมลาลาน่าชัดเจนว่าแม็คคาลิสเตอร์เล่นได้หมดในแดนกลางนะแต่กับไบรตันปีนี้เล่นเป็นเบอร์สิบซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
เป็นนักเตะที่เล่นบอลกับทีมมีความเข้าใจเกมสูง เหมือนที่บอกไปยุคแกรมพอตเตอร์แกเล่นหมด
อืม
เบอร์หกเบอร์แปดเบอร์สิบแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นหกกับแปดนะ
อืม
ครับผม
แต่ในยุคของโรเบโตเดแซบี้หลังๆมาเนี่ยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เล่นเป็นเบอร์สิบเต็มตัวนะ
อืม
อืม
คือในฟุตบอลโลกเนี่ยผมดูอาร์เจนตินาทุกนัดคือกับไบรตันผมอาจจะพูดไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้ดู
อืม
นะแต่กับอาร์เจนตินาเนี่ยผมดูทุกนัดเลยในฟุตบอลโลกคือตอนแรกเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการเป็นจะบอกว่าตั้งแต่เรียกตัวเลยนี่คือเป็นสำรองของโลเซลโซ
เข้าใจ โรเซโซเจ็บพอดี
ใช่เจ็บพอดีแล้วก็ได้เรียกตัวไปคือไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นโลเซลโซไปเนี่ย
จะเป็นยังไง
<laughs> เอออาร์เจนตินาจะเป็นยังไงเนี่ยต้องพูดตามตรงนะ
เพราะว่าเคมีของแม็คอัลลิสเตอร์กลายเป็นว่าพอมาเริ่มซ้อมเริ่มอะไร
เขาเข้ากับเพื่อน
อืม
เข้ากับเมสซี่เข้ากับกลางคนอื่นได้
ใช่ ใช่คือเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ที่ยืนปักหลักตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง
อือฮึ
เราจะเห็นภาพที่เขาเป็นแบบตัวป้วนเปี้ยนแล้วก็สามารถสอดขึ้นไปมีเกมนัดหนึ่งที่ขึ้นไปถึงขนาดยิงประตูได้เลยก็มีนะครับสอดเติมขึ้นไปก็เป็นคนที่มีความหลากหลายจ่ายบอลสั้นได้วางบอลยาวได้นะแล้วก็เรื่องของการจ่าย
ใช่
key pass ก็มีให้เห็นอยู่บ้างแต่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น
แต่เอาจริงๆเนี่ยแม็คคาลิสเตอร์มันเล่นได้หลากหลายจริงๆ เพราะว่าคุณดูเขาเล่นที่ไบรตันเนี่ยเขาเล่นบทบาทหนึ่งคุณไปดูตอนอาร์เจนตินาเล่นอีกบทบาทหนึ่งนะตอนอยู่ไบรตันคือพระเอก
อืม อืม อืม
แต่ว่าตอนทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยผมว่า เขาเป็นนักเตะที่เมสซี่กับเอนโซรัก
ใช่
เพราะว่าอะไรกลางอาร์เจนตินาเล่น สาม คน เอนโซเป็น holding midfield ยืนต่ำสุด
อืม
แล้วก็มีแม็คคาลิสเตอร์กับโรดิโกเดอปอลเนี่ยขนาบข้าง
อืม
ซึ่งทั้งแม็คคาลิสเตอร์แล้วก็เดอปอลเนี่ยนอกจากจะช่วยเอนโซที่เป็นตัวคอยเป็น deep lying playmaker แล้วก็ยังคอยช่วยลีโอเนลเมสซี่
อืม
ที่ยืนเป็นกองกลางตัวรุกด้วย
อืม
ใช่
ผมถึงบอกว่าในบทบาททีมชาติอาร์เจนตินานะเอนโซกับเมสซี่เนี่ยรักมาก
ใช่
เล่นสบายเพราะว่าเขาช่วยได้เยอะจริงๆ
รัก
ก็อย่างที่เมื่อกี้ปีเตอร์โบสอ่านให้ฟังเรื่องบทสัมภาษณ์ของอดัมลาลาน่าว่าเป็นเหมือนกระจกของเมสซี่
อืม
อืม
เมสซี่เก่งแต่เมสซี่ต้องการคนมารู้ใจกับเขา
ใช่
อืม
แล้วซึ่งอลิสเตอร์ทำบทบาทนั้นได้
อืม
ครับผม
ตรงนี้ก็ลิเวอร์พูลก็น่าจะได้คนที่เป็นเหมือน team player คนที่เล่นบอลเพื่อทีมเข้าไปเสริมอีกหนึ่งคนแหละ
ใช่ใช่
อืม
นะครับ ทีนี้มาดูกันที่หัวข้อต่อมานะครับ ลองค้นไปดูสถิติหน่อยไหมว่าเอ๊ะแม็กอลิสเตอร์เนี่ยเขาครบเครื่องพอสมควรอย่างที่เราพูดเนี่ยด้านสถิติครบเครื่องตามไปด้วยหรือเปล่า
อืม
นะครับจากสถิติอันแรกครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นสถิติมานะเป็นสถิติจาก Sky Sport นะครับที่เราก็นำไปแปลงเป็นภาษาไทยมาแล้วอีกทีหนึ่งนะฮะ ไล่เลยไปก็จะมีตั้งแต่โอกาสยิง นะโอกาสยิงเนี่ย แปดสิบหก ครั้งนะครับคิดเป็นอันดับ สิบ ของลีกพรีเมียร์ลีกเลยนะส่งบอลสั้นในพื้นที่แคบหรือว่า
อืม
lay off pass เนี่ยก็แบบเหมือนขึ้นไปในพื้นที่แคบแล้วก็ต่อบอลสั้นๆให้เพื่อนได้เข้าทำต่อหรืออะไรก็ตามนะครับห้าสิบห้า ครั้งเป็นอันดับหนึ่งของลีกนั่นแปลว่าเป็นคนที่เอาตัวเข้าไปในพื้นที่แคบๆแล้วก็ส่งบอลเล่นชิ่งกับเพื่อนต่อได้ดีแทงทะลุช่องนะครับสิบห้า ครั้งเป็นอันดับ สิบ ของลีกชนะการครอบครองบอลกลางสนามนะครับหนึ่งร้อยสิบหก ครั้งเป็นอันดับ สิบ ของลีกแล้วก็ชนะการครอบครองบอลในพื้นที่สุดท้าย Final Third นะครับยี่สิบเก้า ครั้งเป็นอันดับ เก้า ของลีก จะเห็นว่าใน ห้า หัวข้อนี้เป็น top สิบ ของลีกไม่ได้นับแค่มิดฟิลด์ด้วยนะนับทุกตำแหน่งเลยนั่นแปลว่าน่าจะเข้ากับระบบของเจอร์เก้นคล็อปได้
อืม
คือถ้าดูเนี่ยเรามองเขาเป็นมิดฟิลด์ใช่ไหม
ครับ
ส่งบอล ในที่แคบเยอะไม่แปลกใจแทงทะลุช่องเยอะไม่แปลกใจชนะการครองบอลตรงกลางสนามเยอะไม่แปลกใจแต่ที่ผมว่าดูดีคือโอกาสยิง
อืม
ที่อันดับสิบของลีกฟังดูเหมือนเลขสองหลักแต่ถือว่าเยอะนะเพราะอย่าลืมว่าเขาคือกองกลาง
อืม
และในลีกเนี่ยยี่สิบทีมเขามีกองหน้ายี่สิบทีมอันนี้โอกาสยิงอันดับสิบรวมไปถึงการชนะการครองบอลในพื้นที่สุดท้ายแสดงว่านอกจากจะเติมไปยิงบ่อยแล้ว
ใช่
อืม
บีบไป pressing แย่งบอลแดนบนบ่อยด้วย
นั่นแหละคืออีกหนึ่งส่วนที่ต้องพูดถึงและอีกอีกหนึ่งสถิติครับที่ไม่ได้มีในกราฟิกนี้แต่ Sky Sports ก็เขียนบอกเหมือนกันคืออเล็กซิส แมคคาลิสเตอร์เนี่ยเล่นเกม counter press นะครับสามร้อยยี่สิบแปด ครั้ง เทียบแล้วมากกว่ามิดฟิลด์ลิเวอร์พูลทุกคนเลยนะฮะ
อืม
ขณะที่การเข้าปะทะสำเร็จนะครับ tackles นะครับเจ็ดสิบ ครั้งมากกว่าผู้เล่นทุกคนของลิเวอร์พูลเช่นกัน และก็เมื่อไปดูสถิติการยิงประตู สิบ ประตูกับสองแอสซิสต์ที่ทำได้ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ก็เยอะกว่าพวกนักเตะกองกลางลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้
อืม
อืม
อย่างของลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้มากสุดเป็นเคอร์ติสโจนสามลูก
ครับผม
ในลีกนะแต่ว่าอันนี้มากอันนี้แม็กลิสเตอร์ยิงคนเดียวสิบลูกที่ไบรตันนะครับ
อืม
คือเหมือนเป็นตัวที่สอดขึ้นไปยิงอย่างที่พีเตอร์โบ๊ทบอกเลยในมุมของการเล่นเกม pressing แดนกลางนะครับจุดเนี้ยสื่ออย่างสกายสปอร์ตก็เชื่อว่าน่าจะเข้ามาตอบโจทย์พัฒนาลิเวอร์พูลได้อะให้ดูสถิติอันนึงที่เป็นหน้าเจนคอฟ อ่า คือในบรรดาทีม อันเนี้ยห้าอันดับแรกที่จบตามตารางคะแนนเลยนะ แต่สังเกตไหมว่าลิเวอร์พูลมันทะแม่งทะแม่ง อันนี้คือการเปิดโอกาสให้คู่แข่งมีโอกาสทอง โอกาสทองก็คือเหมือนโดนล่อเป้าอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่า
นั่นแปลว่าแดนกลางอย่างที่เราพูดกันมาตลอดว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาแดนกลางที่มันทะลุ
ยวบ
มันยวบแล้วมาถึงแนวรับได้เร็ว
อืม
มันก็มาเปิดโอกาสทองให้ดวลกับผู้รักษาประตูได้บ่อย
อืม
มันการแก้ในจุดนี้คือแก้จากคนที่ pressing ข้างบนครับ
คือต้องขยายความนะอธิบายให้ชัดเจนว่าแม็คอัลลิสเตอร์ไม่ใช่กองกลางตัวตัดเกม
อืม
นะเขาคือถ้าในทีมชาติเราจะเปรียบเทียบกับโรดริโกเดอปอยืนคู่กันแต่คนละสไตล์เดอปอนั่นคือเป็นตัวแบบตัดเกมถึงลูกถึงคนแต่ว่าประโยชน์ของแม็คอัลลิสเตอร์ที่เมื่อสักครู่ทำไมเราถึงต้องยก
อืม
ไอ้สถิติเรื่องที่เปิดโอกาสให้คู่แข่งนะเพราะว่าในเมื่อคุณมีตัวขยันตัว
อืม
pressing เนี่ย นะจุดเด่นตรงข้อนี้มันก็คือเรื่องของการวิ่งแย่งบอล
ครับ
นะครับการวิ่งแย่งบอลการสกัดการกดดันการวิ่งบังทางอะไรก็แล้วแต่ซึ่งแม็คอัลลิสเตอร์เขาทำตรงนั้นได้
ก็มีความครบเครื่องเล่นตรงนี้ได้ด้วย
พูดง่ายๆอาจจะไม่ได้แบบตัดเกมเก่งมากแต่ขยัน
อืม อืม ใช่
และพอขยันเนี่ยมันก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้เพื่อนได้
อืม
อืม
อย่างเดอปอลเนี่ยทีมชาติมันเล่นเป็นแบบเป็นลูกหาบใช่ไหม
อืม
แต่ในสโมสรมันเล่นอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่คนละแบบอืม
มันเป็นตัวรุกเลยนะ คือต้องบอกว่าทั้งแม็คคาลิสเตอร์ทั้งเดอปอลเนี่ยในสโมสรกับทีมชาติบทบาทไม่เหมือนกันนะ
ใช่นะก็ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลเอาไปเจอร์เก้นคล็อปได้ไปจะไปปรับยังไง
ครับ
ใช่ครับ
นะครับเรื่องของตำแหน่งอ่ะเรามาดูจากเป็นตัวภาพกราฟิกกันบ้างนะครับเราจะเห็นว่า heat map ของแม็คอัลลิสเตอร์ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาเล่นเป็นเบอร์สิบเจ้าตัวเนี่ยชอบเล่นทางบริเวณทางฝั่งซ้าย
เยื้องนิดนึง
อ่ะเยื้องไปทางฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวา แล้วก็วิธีการขึ้นเกมของไบรตันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเวลาเขาบิวบิวเกมขึ้นมามันยืนเป็นเหมือนกับ สาม สอง สอง สาม ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับลิเวอร์พูล
ในระบบปัจจุบัน
ใช่นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามันลงตัวอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนภาพนะจะเห็นว่าเรื่องของแท็กติกนะการยืนการเล่นต่างๆเนี่ยแม็คอลิสเตอร์ขึ้นมาเหมือนกับเป็นตัว
อ่า
playmaker นะตัวกองกลางตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยสาม สอง สอง สามลิเวอร์พูลก็คล้ายๆแบบนี้เปรียบเทียบกับของลิเวอร์พูลครับอ่านี่เหมือนกันเลย
เนี่ยระบบที่เล่นในปัจจุบันนะ
ใช่แต่อันเนี้ยในภาพคือเขาเอาแม็คอลิสเตอร์ใส่เข้าไปแล้ว
คือแทนเคอร์ติสโจน
ใช่ตำแหน่งของเคอร์ติสโจนนะครับสาม สอง สอง สาม มีความคล้ายคลึงกัน ในอย่างเงี้ยอย่างที่ปีเตอร์โบสบอก สโมสรเป็นแบบนี้ทีมชาติเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ทีมชาติเขาจะไม่ค่อยได้ไปอยู่ฝั่งซ้ายด้วยซ้ำถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะ
อืม
วนเปี้ยนอยู่ตรงกลางเยื้องๆฝั่งขวา
อืม
มาเล่นกับเมสซี่ไง
ใช่ไปเล่นกับเมสซี่นะคือผมว่ามันก็เป็นอีกอีกมุมหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาก็มีความยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นสารพัดประโยชน์
อืม
นะครับ อ่ะ ข้อสุดท้ายคำถามที่พวกเราต้องตอบกันทั้ง สาม คนเลยทั้งในมุมผมแฟนหงส์แล้วก็แฟนทีมอื่นด้วย คิดว่าแม็คอลิสเตอร์จะช่วยยกระดับลิเวอร์พูลได้ไหมคนเดียวพอหรือเปล่า หรือว่าจริงๆลิเวอร์พูลยังมีงานต้องมากกว่านี้
เอ่อในมุมผมยกระดับได้แต่คนเดียวไม่พอ
อืม
อืม
อ่าฝากทีมงานขึ้นกราฟิกไอตัวแม็คคาลิสเตอร์ยืนตำแหน่งกับลิเวอร์พูลให้อีกรอบได้ไหมฮะที่เล่นแผน
อืม
สามสองสี่หนึ่งผังของลิเวอร์พูลนะ
ผังของลิเวอร์พูลใช่ไหม
อย่าบอกนะว่าคุณจะบอกว่าให้ลิเวอร์พูลไปแย่งเมสซี่มาด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเขาแค่จะอธิบาย
อ่ะภาพนี้เลยครับให้ให้ขึ้นจอใหญ่ให้หน่อยผมว่าจากภาพนี้ไอ้ตรงโรเบอร์สันฟานไดโกนาเต้โอเคดีแล้ว
แม่
อืม ข้างหลัง
อาริซงดีแล้วเทรนต์หุบเข้ามาเล่นตรงนี้ก็ดูเฉิดฉาย
อืม
ถ้าถามผมอย่างแรกตั้งข้อสังเกตฟาบินโญปีหน้าฟอร์มเป็นไงแต่ถ้าเกิดกู้ฟอร์มกลับมาไม่ได้อาจจะต้องเป็นคนอื่น
อืม อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมดอกจันเอาไว้ก็คือตำแหน่งของเฮนโดเฮนโดผมว่าอายุแตะเลขสามไปแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงขาลงของเขาแล้วผมว่าพละกำลังแล้วก็ความปราณีตในการเล่นมันก็ลดลงผมเลยมองว่าตรงตำแหน่งเฮนโดอ่ะต้องเปลี่ยนผมเลย
อืม
ครับ
มองว่าแม็คคาลิสเตอร์มาดีแต่ผมว่าต้องซื้อกลางเกรดตัวจริงอีกสักคนหนึ่ง
อืม ครับก็คือผมก็เห็นด้วยกับที่ปีเตอร์โบ๊ทพูดมาถ้าถามผมผมแฟนหงส์นะว่าฟาบินโญ่ปีนี้มันเห็นแล้วว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นไม่ดี
อืม
มีแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เล่นดีแบบถ้าคิดตามจำนวนนัด
ครับ อือฮึ
เฮนโดผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เล่นต่ำกว่ามาตรฐานมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เล่นได้ตามมาตรฐานตัวเองมัน
อืม
เรื่องของร่างกายเรื่องของอะไรผมว่า drop ลงไปทั้งคู่ถามว่าพวกเขามีโอกาสจะกลับมาเล่นได้ดีไหมก็มีแต่ด้วยวัยที่อายุจะมากขึ้นเรื่อยๆผมไม่เชื่อว่าพวกเขาจะยืนระยะได้
อืม
ถอยไปเป็นสำรองน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าร่างกายไม่ใช้มากเกินไปด้วย
ใช่
อืม
มันต้องถึงคราวที่ต้องดูแล้วว่าใครจะเข้ามาตามข่าวลิเวอร์พูลน่าจะซื้อเพิ่มอีกสองครับ
ครับ
ซึ่งผมก็เห็นด้วยแต่จะมีซื้อกลางรับเข้ามาแข่งกับฟาบินโญ่ไหมหรือจะเป็นซื้อ box to box เข้ามาเพิ่มเล่นตรงเฮนโดแล้วตรงกลางรับเนี่ยมันยังมีเซฟานไบเซติดอีกคนหนึ่งที่ก็น่าจะหายกลับมาในช่วง pre-season นี้เหมือนกันมันมันยังเป็นการบ้านที่ลิเวอร์พูลต้องตอบโจทย์แต่ว่าคนเดียวไม่พอแต่จะทำให้ทีมดีขึ้นได้
ผมถามข้อแรกข้อหนึ่งในฐานะที่เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลดูทุกนัดถ้าเตียโก้อัลกันตาร่าร่างกายสมบูรณ์
อืม ตีอาโก้คันธนา
ลงตรงไหนลงตรงฟาบินโญ่หรือเฮนโด
คือถ้าอ้างอิงจากที่เจอร์เก้นคล็อปใช้ใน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 ช่วงที่บอลเปลี่ยนเป็นระบบเนี้ยเหมือนแบบยังหาจุดที่ลงตัวให้เขาไม่ได้ถ้าถามผมนะถ้าเอาระบบนี้เตียโก้เหมือนใครมากที่สุดหรือว่าอันไหนที่ดีกับเขาที่สุดผมมองว่าต้องเล่นตรงเทนต์อาโน
อืมตัววางบอล
อืม
เป็นตัววางบอลเป็นตัวคุมเพียงแต่ว่าเทนต์แม่งเล่นระบบนี้คือแม่งแบบ
คนละ
เอา
เล่นดี
คนเลย
ง่ายๆเรตติ้งดีที่สุดในทีมทุกนัด
อืม
คือโหดแบบหน้ามือไปหลังมือเกมรุกคือโหดแล้วก็คุมจังหวะอย่างกับพวกแบบชาบีอลอนโซเอนโซเฟร์นันเดสเป็นแบบเป็นตัวแบบนั้นเลยอะนะฮะแต่ว่านั่นแหละเตียโก้ในเวอร์ชันที่เจ็บก็เยอะอายุก็เยอะจะเบียดเทนได้ไหมแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะเจนคอปจะสอดลงไปเล่นตรงอื่นมากกว่าเช่นเล่นตรงแม็กลิสเตอร์เล่นตรงเฮนโดมันเลยเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกัน
โอ้โห แต่กลายเป็นว่าผมผุดชื่อหนึ่งขึ้นมานะ
ใครใคร
กาเซโด ที่เล่นมิดฟิลด์แล้วเป็นแบ็คขวา
โอ้โหแต่
จริงๆตอบโจทย์
อืมอืม
โอ้โห
แต่แต่ผมไม่รู้ลิเวอร์พูลจะไปไปไปร่วมสงคราม bidding war
ไม่อันนี้คือเราเราเราพูดถึงความเหมาะสมแต่
ไหม เออ เข้าใจ
เห็นภาพอยู่เห็นภาพ
ว่าไอ้ไอ้ความเป็นจริงอ่ะ มันก็ยากไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เพราะว่าดีลนี้เนี่ยผมว่าอาจจะต้องเข้าไปปรับอยู่พอสมควรนะเรื่องของวิธีเรื่องของให้เข้ากับแท็กติกของของเจเกนคล็อปแต่ถือว่าเป็นของดี
อืม
ของดีคือผมผม
นะถือว่าเป็นของดี
ผมไม่ได้เอาจริงๆคือผมมั่นใจมากว่ายังไงก็ไม่ดับ
อืม
เพราะว่า อย่างแรกนักเตะมันมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก
ความกดดันน้อยด้วย
ความกดดันน้อยเทคนิคมีอย่างที่สองมันขยันพวกนักเตะขยันเนี่ยถ้ามีแบบ basic ความสามารถอย่างแรกคือขยันมาก่อนเนี่ยเจอเก้นคล็อปชอบ
อืม
อืม
เข้าแผนแล้วพอคุณขยันแล้วคุณมีเทคนิคด้วยเนี่ยผมว่ามันต่อยอดได้มันมา
อืม
ในมุมผมผมว่า มันก็ต่อต่อยอดตรงตรงความโรยราของเฮนโดได้ดีนะ
อืม
ซึ่งเฮนโดช่วงที่แบบยัง peak ๆเนี่ยเขาก็เป็นตัวขยันตัวคอยช่วยเพื่อนดีมากแต่ก็ต้อง
อืม
อืม
ยอมรับว่าช่วงนี้มัน เป็นช่วงขาลงในมุมผมถามว่า แม็คคาลิสเตอร์จะคล้ายใคร ผมกลับนึกถึงสตีเวนเจอราร์ดนะ
อืม
ถ้าเรากำลังมองถึงกองกลางที่มันครบเครื่องเล่นเบอร์แปดได้เล่นเบอร์สิบได้ทำประตูได้ช่วย
อืม
press เล่นเกมรับได้พูดง่ายๆคือกองกลางที่มีความครบเครื่องและมีความขยันเนี่ยผมเลยนึกถึงแบบสตีเวนเจอราร์ด
อืม อืม ส่วนผมมองไปที่ ไวนาดุมเวอร์ชันอัปเกรดอีกนิดนึง
อืม
ผมรู้สึกว่าอาจจะแบบเป็นเวอร์ชันอัปเกรดอะ
อืม ครับ แล้วก็
จากไวนาดุม
อีกจุดหนึ่งคืออันนี้พูดไม่ใช่ว่าเพราะอวยว่าเป็นนักเตะอาร์เจนตินา แต่ผมว่านักเตะที่ คลาส ถึงกับเมสซี่ที่เล่นด้วยกันได้ ผมว่าเขาเล่นได้กับทุกคน
อืม
เล่นกับนักเตะคนอื่นได้ได้หมด
มันมีบัฟความมั่นใจด้วยนะ
ใช่นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามดูอันนี้แถมอีกเรื่องหนึ่งให้ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องแก๊กที่เกิดขึ้น
ยังไง
ในทีมชาติอาร์เจนตินาตอนที่เขาเรียกตัวไปติดทีมเนี่ยเพื่อนๆจะเรียกเขาว่าไอหัวแดง โคโลเพื่อนทีมชาติอาร์เจนตินาเพราะผมสีเขาค่อนข้างแบบแดงๆน้ำตาล
อ่า
อืมอืม
น้ำตาล
อ่า
เพื่อนจะเรียกโคโลไอหัวแดงไอหัวแดงนะซึ่งเขาไม่ชอบนะเขาก็รู้สึกแบบเครียด นะแล้วพอเมสซี่ได้ยินเห็นสีหน้าเมสซี่รู้ว่า
ก็เลยเคยพูดว่าโคโลเหมือนกัน
<laughs> เมสซี่ก็เลยไปบอกเพื่อนๆบอกอย่าเรียกมันว่าหัวแดงนะหลังจากนั้นเพื่อนๆไม่เรียกอีกเลย
เออ เออเมสซี่ปกป้องนะ
โอ้โหสุดยอด
มันมันก็เลย
เพื่อนเรียกหัวทองแทน
มันก็เลยปกป้องแทนเอาเสริมให้อีกอันหนึ่งบางคนบอกว่า
เออ
สกอตแลนด์หรือเปล่า
เออ
พ่อเขาบอกเองเลยครับต้นกำเนิดรากของเขาคือไอร์แลนด์
เออเออ
และสังเกตเขาว่าแม็กเขียนไม่เหมือนกันคุณเคยเห็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ชื่อว่าแกรี่แม็กอลิสเตอร์ป่ะ
อ่า
อืม
อืม
แม็กมัน เอ็ม ซี แต่อันนี้มัน เอ็มเอซี
เอ็มเอซี
อ่า
อ่าไอริชนะครับอันนี้เป็นเป็นเชื้อสายชาติกำเนิดแบบบรรพบุรุษคือไอริชแต่ว่ารุ่นพ่อเขามาอยู่ที่อาเจนแล้ว
อืม อืม
ก็นับว่าเป็นสัญชาติอาเจนแล้วกัน
ครับ
ครับผมอ่ะนี่คือเรื่องราวของแม็คอลิสเตอร์นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูนะในฤดูกาลหน้าว่าจะเป็นไง ก็ถ้ามาแบบนี้ก็น่าจะปลายปีซีซั่นด้วย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นฟอร์มแล้วนะครับอ่ะฝากผู้สนับสนุนก่อนจากกันด้วยครับ
อืม
น้ำแร่ธรรมชาติตาช้าง คอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ แล้วก็ K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ แล้วก็เกมกระชับมิตรระหว่างสเปอร์กับเลสเตอร์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นะครับก็ ฝากด้วยนะขายบัตรแล้วครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสั่งซื้อกันได้ นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับกลับมาเจอกับพวกเราได้ในวันพรุ่งนี้ครับเราสามคนแล้วก็ทีมงานขอตัวลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ